ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วเนาะกับช่อง NaNay วันนี้ผมจะมาเล่นเกม SausageMan นะทุกคนแต่ว่า มันพิเศษกว่าเดิมนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ใช่ SausageMan โดดร่มอะรอบเนี้ยผมจะเป็น SausageMan ซ่อนหาทุกคนไส้กรอกซ่อนหาก็คือ มันเป็นโหมดหนึ่งที่อยู่ในเกม SausageMan ทุกคนซึ่งเกมไอ้ระบบไอ้ซ่อนหาแบบเนี้ยมันมีหลายเกมอะที่เขาทำอย่าง Call of Duty Mobile เขาก็เคยทำนะทุกคนคือแบบเป็นเล่นซ่อนหากันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโหมด สนุกสนุก หนึ่งโหมดที่อยู่ในเกมนี้แล้วกันโอเคก็ โดยผมจะชวนน้องๆมาเล่นนะทุกคนน้องๆเก่าๆที่เล่นด้วยกันกับผมมาตั้งนานแล้วนี่แหละก็ชวนมาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้มันจะได้สนุกสนุกนะทุกคนเพราะว่า ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะยิ่งฮาเข้าไปใหญ่อีกเพราะว่าเหมือนกับว่า ก็คือแบบปั่นกันเองไงทุกคนมันก็ตลกไปอีกอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองรับชมดูแล้วกันเพราะว่าผมก็มาแบบเฉพาะกิจเลยนะคือแบบเห็นว่ามันมีโหมดนี้แล้วพวกผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรกันนะเอาตรงเลยเหมือนเบื่อเบื่อกันก็เลยลองมาชวนกันเล่นดูก็ตามภาพเลยทุกคนจะสนุกแบบไหนเป็นยังไงก็โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมไป
รับไม่ได้
เป็นอะไรดีวะเป็นอะไรดีวะเป็นอะไรดีวะกูเป็นอะไรดีวะ
นี่หนูรู้แล้วว่าหนูจะเป็นอะไร ตอนนี้คุณคือ
กลวยเหอะเบ
แมงมุมลายอ้าวใครด่าวะ
อุ๊ย เอาเป็นกลวยเหมือนเดิมเถอะเออ
ได้ยินละ เอ้ย
เป็นอวย
กรวยกรวย
ได้ยินไหมไม่ใช่แบบนี้อ่ะพี่ออฟ
กลวยกลวยครับกลวย
หนูนึกว่าไอ้แสนดีเขาดีประด่าหนูเลยเนี่ยเมื่อกี้ เป็นไม่นึกว่าจะเป็นพี่นะหนูเสียใจมาก
หรือจะเป็นปูดีวะ
ยาฮู
อันนั้นเอาหาใหญ่เลยไข่วันนั้นอะ
ไปแล้วไปก่อนละแล้วสายฟ้า
เจอดักเจอ
ชิบหายละ
อ้าวแล้วเข้ามาเจอแหล่งชุมชนเฉย อะไรวะเนี่ย
ดีเราดีเราไปแล้ว
นะ
กูไป
นะ
เอ้ยไม่ ไม่อย่ากูไม่เอาไปเล่น
เกมสองใบนี้นี่มันยังไง
ไม่
นะต้องจูเอ้ยนะวนวนวนนะวนวน
โอ้ เยอะเยอะแยะเลยนะแถวนี้
อืม
เฮ้ย
นั่นดิ
แล้วใครจะเก็บดาววะที่เราอ่ะถามจริงนะ
เยอะแยะเลย
ใครจะเก็บวะพี่ไม่ได้เก่งจุกด้วยเอาชิบหายแล้วดีแก เอ้ยไม่เห็นว่ะ
นะต้องไปเก็บดาวแล้วนะ
เออพี่รู้แล้วแล้วพี่จะไป โอ้อยู่กี่พี่ไปไงเรา
โอ้หนูอุตส่าห์จะมาเก็บดาวเลยอ่ะหนูโดนไอ้บอลแล้วจับได้อ่ะแล้วเหลือก็อยู่สองคนที่รักเหลือเธอนะสองคนละ
เฮ้ยแม่งได้ยินแล้วเอ้ย
สู้ๆ
เฮ้ย
อ้าไม่รอด
อุ้ย
รู้มากซะด้วยเวน
แม่งเอ้ยดูคะแนนเขาดิ
ใช่
9-16
เราไม่เอาอะไรเลยเบอร์
เราไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
เราไม่เอาอะไรเลยเบอร์
ยิงโคตรแม่น
ตรงนี้เมื่อกี้
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยชิบหายละ
ตาย
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็หนูแอบตรงนี้เมื่อกี้แล้วโดนจับได้ไงนะประสบการณ์จะสอนเรานะ
อ๋อไม่มีเสียงนกหวีดอีกแล้ว เฮ้ยอ้าวใครเดินกูอ้าวกูเห็นแล้วไอ้เจี๊ยปูไอ้ปู
เอ้ยนี่นี่นี่รอยเท้าตรงนี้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 
นี่ไงแล้วไอ้ปู
โอ้นะเราแพ้อะเราไม่เป็นอะเราไม่ชอบโลกเขาอะนะ
ศึกษาไปก่อนศึกษากัน
แต่เราแบกนะดูสองคนนั้นดินะดูสองคนนั้นดินะดูสองคนนั้นดิ
ศึกษาไปก่อน <laughs>
นะดูสองคนนั้นดิ
เออ ท้ายตารางว่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เออเราสามคนหัวตารางว่ะโทษที
เอาใหม่เอาใหม่
แค่ไปทางสี
เฮ้ยเอาเท่ากันด้วยคนเท่ากันด้วยเอาดิ มาดิครับเฮ้ยเราซ่อนก่อนวะ
ดี
ชิบหายละ
เอาดี
เปลี่ยนใจ
เหมือนต้องรอด
เอาแล้ว
หนูจะต้องรอด
ได้ข่าวว่ายังเดินอยู่
หนูจะเป็น survival
<laughs> ใครวะ
หนูจะเป็น survival
อืม
เป่าได้เฮี้ยมาก ว้าว
ว่ามีคนตาย
ไอเบ
มีคนมามีคนมา
ไอเบ
เรียบร้อย
มันเป่าได้เฮี้ยมากเลยนะ มันแบบ
นี่หนึ่งดาว
ใครเนี่ยกูเนี่ยใคร
นะเอาอีกเอาอีกนะเก็บไปเยอะเราต้องแบกแล้วนะไปไปไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแป๊บนึงตรงนี้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีอันนึงนะ
เดี๋ยวต้องใจเย็นดิ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละใช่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  ไปคู่ไปนะอย่ายี่หมูหมูหมู
ไปแล้ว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 
นะยังแบกเลย ต้องใช้หลักการแบบคนอยู่ตรงไหนเยอะๆเราไปจี้ปะ อุ้ย
อีไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บอย่างนี้เลยเหรอ นี่นะนี่ยังเอา
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อะไรนะ เหลือดาวนึง
เดี๋ยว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 
หืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็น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  เอ้ยโดนโดน
อีกดาวอยู่ไหนวะ
เป็นตัวอะไรแล้วนะ
ในเพจในแมปนะในแมป
อ๋อ
โอ้มีเยอะเลยอะนะต้องแบบ
โอ้ไกลไกลอ่ะ
เป็นอะไรนะนี่ไงโดน
ชิบหายละพี่แอบมาแล้ว
เฮ้ยบิ๊กได้อีกดาวแล้วไปดูบิ๊กก่อน
แล้ว เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ยเธออย่างผิวเลยอะเอาว่ะ ใต้บันไดเธอ คิดว่าโดนไล่ ไปกองนะ
ชิบหายแล้วว่ะเบ๊ กูตาย เอ้า
อุ้ยพี่ฟ้า
ขอบใจมากน้อง โอ้ยเย้ยโอ้โอเคโชคดีเก็บได้พอดี
พี่ฟ้าโคตรโหดร้ายอ่ะ
เก็บได้พอดี
เออดาวอยู่ใต้บันไดเหรอ
โอ้
มาดีก็มาดีครับ
อุตส่าห์ทำเป็นเนียนละ
มาดีครับ ไม่ใช่
อืม
นั่นเน่ นั่นเน่
<laughs>
ได้ยินแล้วนะ
จ้ะ
แถวนี้แหละต้องมีสักอัน
มันอยู่ไหนวะ
นะตรงเรือนที่หนู
ชิบ
เปิดเผยตัวออกมา
อยู่เนี่ยมี
เปิดเผยตัวออกมาอยู่ไหนวะ
นี่
นั่นแน่นั่นแน่ไอ้ถ้วยไอ้ถ้วยเอ้าเหี้ย
แถวเขาวงกตอะนะ
จอหลอน
เอ้ย
อันเน่อันเน่
เอ้ย อันนั้น
นี่
เออสวยนะสวยเออตายไปดิไปอี
อันนั้น เออ
เฮ้ยเรียกแล้วเรียกแล้วใครเรียกวะ
แต่นี่แหละเราเป็นผู้นำอยู่นะอย่าให้เขาได้ไป
ว้า ว
เดี๋ยวนิดนึง
อุ้ยมันเก็บดาวอยู่แล้วนะ
สองหนึ่ง
โอ้โห2 ดาวเลยโอ้ไม่นะ
นั่นน่ะ
เอ้ยหนูเจอแล้ว
เอ้ยชิบหายละ
นี่แน
เออ
่
นี่ไงวิ่งอยู่
แปลงร่างต่อหน้าเหรอไอเต้ายีราฟ
ทำว่า
พี่ฟ้าทำอะไรอะเมื่อกี้
ทำมาเนี่ย
ฮะ
พี่หาไม่เจอดิ
นะอุ้ยไอ้นี่มันเก็บไม่หยุดเลยนะ
หาไปเก็บอันหลังไอ้เวน นี่อะกูเจอแล้วไอ้
นะยิงยิงยิงนะยิง
ไอ้ ไหนวะ
แถวนี้เหรอ แถวนี้เหรอ
โอ้ยหาไม่เจออีกแล้ว
ล้อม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 
เมื่อกี้ยังเป็นกลวยอยู่เลย
ล้อมอย่ามันออกไปได้ ล้อมไว้นะล้อมไว้ล้อมไว้
เป็น เอาละเป็นอะไรแล้ววะ
เดี๋ยวมันก็ปี๊ดเดี๋ยวมันก็ปี๊ดปี๊ด เฮ้ยนี่ไงมันเดิน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นะมันเดินมันเดินมันเดิน
นั่นน่ะนั่นน่ะ มาดิ
ข้างในข้างในข้างใน
เอา
นี่ไงเจอ
กี้แม่งฆ่าแต่ตาไปนิดเดียวเอง
เอ้ยเหลือตัวเดียวก็นะ
เย
โอ้ยมันรอด้เฉย
เอ๊ะเป็นอะไรดีนะ
เอ๊ะเป็นอะไรดีนะ
เป็นอะไรดีนะ
ชมขนาดนี้ละเค
เอ๊ะเป็นอะไรดีนะ
ิ น นี่นี่อุ้ยตามหลังพี่หน่อย
เมื่อกี้บอกเลยนะว่า ถ้าไม่ขยับก็ไม่มีใครจับเราได้หรอกเราเดือดอยากได้ดาวอะ
แล้วพี่เป็นเสาไฟอันเท่านั้นน่ะพี่ขยับทำพื้
เวน
กินกันใหญ่วะ
เมื่อไหร่ดาวจะเกิด
มันต้องเป่าสองรอบ ดาวมาแล้ววะ
สวยครับทุกคน
ไปก่อนละกันจ้า
อุ้ยอุ้ยโอ้โหพี่อ๊อฟ
เออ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 
น่ากลัวมาก
ไม่สามารถ ไม่สามารถผ่านหาง้ตาฉันไปได้หรอกครับ
โอ พี่ไม่ให้หนูกระดิ่งตัวแบบจุกนิดนึงเหรออะไรวะ คือแบบยิงเขาแบบเปรี้ยงหายเลยแบบเนี้ยแบบโอ้โหเสียใจว่ะ เฮ้ยคนรู้จักกันแท้ๆไม่น่าทำกันได้ ไม่เฉย
ที่ไหนวะ
มีคนไหมวะ ดาว
เออตายยังโอ้ยยังไม่ตายนี่ มา
เอ้ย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 
หืม อ๋อ โดนไฟฟ้ายิงด้วย
ไปเร็วอยู่ไม่ได้
อ่าเก็บดาวเร็วอุ้ย
เฮียชิบหายชิบหาย
เดี๋ยวมารีแม็กนะวิ่งได้ตอนนี้แหละ เอ้ยหมดไปดีกระสุนหมดไปดี อู้ยอันนี้อันตราย
ไปแล้ว เฮ้ยเอ้าพอดีเลยใครวะ เอาเฮีย
อุ้ยโอ้โห นะไอคนนี้มันโหดจังวะอุ้ยโอ้โหบาร์บีคอนโดนไปแล้วบาร์บีคอนไทเกอร์
โอ้สวนกับพี่พอดีเลย
พร้อมยังพร้อมยัง
ยัง อย่าเพิ่งมาน้องเดย์
อย่าให้เจอพี่ฟ้ายิงให้หน้ายู่เลย
อุ้ยอุ้ย
อืมเสียงเด็กน่ารักเลย
ทำไมมันไม่วิวสักทีวะ ไม่วิว ทำไมอ่ะตรงนี้ไม่มีเลยนะตรงเบย์อ่ะ ไม่มีเลย เฮ้ยต่อหน้าเลยโอ้โห ยัง
แล้วเมย์อย่างจู
อีก ยังอีก
เก่ง
เดี๋ยวต้องจริงเหรอ
เอ้ย
ตีนเต็มเลย โอ้ย
เอ้ยขี้โกง
เดี๋ยวนี้มันจูบอ่ะ
เอ้ย
นะ นะหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยโอ้โหโกงโดนลุม
หยุดได้แล้วนะนี่หือ อี
เอาวะ ไป
พี่พก RPG เลยว่าอย่างงี้พี่เล่น
วิ่งเลยเปล่า
ถ้าเกิดเป็นฟ้าเล่นเล่น
นี่ไงเราเปิดประเด็นไปหนึ่งดอก
RPG เลย
ไม่ใช่
ไอ้หวานมันเห็นคนอยู่ข้างบนเนี่ย
แต่
อ่ะเหรอไอ้หวานก็ขึ้นไปยิงสิ
อยู่ข้างบนกัน
ตรงนี้ไม่มี
แล้วมันขึ้นทางไหนวะเนี่ย
มันมีทางขึ้นอยู่สองทาง เฮ้ยนั่นไงพี่ได้ยินเสียงแล้วเอ้ยพี่ได้ยิน แล้วได้ยินแล้วน้อง
เออได้ยินเหมือนกันอยู่ข้างบนปะ
ใช่ใช่ นั่นแน่อันแน่ จะมาโคเนเอ้ยมันอยู่ข้างล่าง อ๋อไม่ใช่ข้างล่างข้างบนอีปุนี่ไงเรา
อยู่ข้าง
โคเนรู้จักว่าโคเน ยอดนักสืบโคเน
ยิงไม่ยั้งเลยอ่ะ
เออเอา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 ไอ้ยะไอ้ยะใครเอ่ยใครเอ
ยิงไม่ยั้งเลย
ก็ใหญ่ไปก็ใหญ่ไป
่ยใครเอ่ ย
ก็ใหญ่ไป
เจอใครไม่ได้เลยเจอนั่นนี่ไม่ได้เลยว่ะเธอโคตรแม่นอ่ะ
เออ ยอดนักสืบโคเน
จูไม่ได้เลย น้าโคตรอันตรายอ่ะ
เฮ้ยตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
แกเลยเว้ย แล้วอยากเข้าอะ
แถวเนี้ยแหละแถวเนี้ยแหละ
อะไรนะ
โอ้โหโอ้โห
นะดู
โอ้โห โอ้โห ใครวะ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ทำขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ
เกินไปไหม
ปล่อยเลย ปล่อยพี่เขาแสดงอิทธิฤทธิ์ของเขาไป
เกินไปไหม
นิดเดียว
เดี๋ยว
อภินิหารอภินิหาร
เออ เออ
อุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะมาว่ะเบ
ไม่ต้องมาเรียกหนูนะยิงหนู
อ๋อเราอยู่คนละทีมโน่น
นะไม่ต้องมาเรียกหนูจะมาต่อยขายหนู
โอ้โหโอ้โหยิงยับเลย
อย่างเก่ง
ยิงยับเลยครับท่านผู้ชมครับ
ข้างนอกมีอ่ะเมื่อกี้
พี่หาล่ะ
เออ
ดาวเฝ้าไว้นะดวงนั้นอ่ะเฝ้าดวงนี้
วิ่งมาไกลแล้ว
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เออสวย ยิงไม่แม่นแต่ว่าฟ้องอ่ะ
ไอ้เชี่ยไม่
เฮ้ย
ทำไมเขาตัวเล็กกัน่จังวะ
ไม ไม่
เฮ้ยทำไมอ๋อนี่ไง
ไม่ อย่ามายุ่ง
พี่ฟูอยู่นี่โอ้พี่ฟู
ไม
นี่แน่
่
โอ้ย
ทำไมหรอทำไมหรอมีปากมีเสียงหรอ
เกินนะ
หาพี่อยู่มันหาพี่อยู่
โคตรหาเรื่องอะ NaNay อยู่แถวนี้แหละ กลัว
ไม
NaNay ต้องเป็นห่ญ้าสักต้นในนี้อย่าไปปล่อยไปนะทุกคน
ไม่
NaNay เป็นคนงกดาวเดี๋ยวนี้ต้องมาเก็บดาว
ไม่
ยืนคุมเลยทุกคนยืนคุมเลย
ไม่ อุ๊ยเหี้ยตาย
อ้าวอ้าวอ้าวธนูลูกนั้นธนูดอกนั้นใครเป็นคนยิง
ไม่ หาใหญ่เลยวะ โอ้พี่เขาหาใหญ่เลยวะ
แล้วก็ตาย
เธอแถวเธอมีวิทวิวปะแถวนี้ไม่มีนะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย เฮ้ย
แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีดาวแล้วดิโอ้ยเจเขายิงยับเลยอ่ะ
ดูดิได้ยินเสียงปืนไม่กล้าไปไหนเลย
อุ้ ยเจเขาหาเจเขาหา
ตามนะเพื่อนนะ
ชิบหายเจ
เจ๊
เอ๊ะ
ขอโทษ
เพราะว่ามันจะเจอเพื่อนก่อนเจอน้าเนี่ยจริงๆอยู่ข้างน้าเลยเพื่อน
ดูพี่เขายิงดิ
ยิงวะเนี่ย เอา
วันนี้เจเขาจะยิงพี่ได้ปะวะ ทางนี้ครับเจ๊ เจ๊
เจ๊อีกแล้ว
เจ๊ครับ
อีเจนี่ยังเปิ่นอ่ะ เออแล้วไม่เป็นอีเจนั่นแหละ
ไหนเดินตามดิไหนเดินตามดิ
ไอ้เอ
ชิบหายแล้ววะเอาเวรแล้วดิ
เอ้ย
โอ้ยไม่เยอะเกิน
แถวนี้แถวนี้ทุกคน
เอ้ยไม่เยอะเกิน
บ้าน พี่เสือ อยู่ในนี้
อย่าเล่นอะไรกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเยอะเกิน
พี่เสืออยู่ในนี้
เชี่ยไม่เอาเอาไม่เอาอย่ายิงเอาไม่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 เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นถ้วยเป็นถ้วยเมื่อกี้เป็นถ้วย
โอ้ ยโอ้ยไปแล้ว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  โอ้ย โอ้เสือแม่ง จุกตั้งนาน มันออกไปคนหนึ่งอะ
ใช่
มาดีครับก็มาดีครับ ผมรอคุณอยู่
แล้ว อยู่ในนี้ปะ
อ้าว
ไอเบ
อุ้ย
พี่ฟุกหนู
แล้วพี่ต้องทำ
ขำ
อ้
อะไรไง
เลย
าวอ้าว อย่าปล่อยให้มันหรือ ไทเกอร์ไทเกอร์
โอ้ดูนะเน่ดิพี่ดูนะเน่ดิพี่ดูนะเน่ดิ
เจบีไปยังวะเจบีอะไปยัง
พี่บี
ยัง
เหลือเจบี้เหรอเหลือเจบี้เหรอ
อะไร
ไอ้ฝั่งก็เหลือคนเดียวเอง
จริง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 
นั่นไง ได้ยินแล้ว
พี่บีทำไมพี่บีเล่นเหมือนพี่ฟ้าเลยอะไปเสาไฟอะ
ไหนวะ
พี่บีชิ้นขนาดนี้เลยเหรอมันจะหนานุ่มเกินไปหรือเปล่า
ไหนวะ อยู่ข้างบนเหรอ
โคตรบัฟ
เอาจริงเลยเจบีคือแบบว่าตอนเนี้ยนะหนูฟังเสียงนกหวีดไม่ได้เดี๋ยวใบแม่ง
ไม่ฮะต้องหาสัญลักษณ์มันจะเด็ นี่ไง
อุ้ย
นี่ไงโอ้ย
น้าเนปาเข้าหน้าพี่บีเลยอะ
อะไรอ่ะพี่บีเป็นอะไร
เป็นมังกรอะ
Again.